เมื่อประมาณเป็นเดือนกว่าๆมาแล้วนะครับ ผมได้รีวิวไอ้เคสตัวนี้แต่ว่าใหญ่กว่านี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนั้นคือ Thermaltake Ceres 500 นะครับ คอนเซปต์คร่าวๆเลยก็คือ หายใจได้โล่งๆเลยนะ เพราะว่าพัดลมหน้าใหญ่นะครับ เป็นตะแกรงนะครับ Airflow เน้นดีมากนะครับ แต่ว่าตัวนั้นราคามันอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับทำให้คนหลายคนคิดว่าโอ้มามากไปหรือเปล่า แล้วก็ขนาดตัวบางทีมันอาจจะใหญ่เกินความจำเป็นหรือเปล่า วันนี้เรามากับรุ่นน้องนะครับ ตัวนี้ก็คือ Ceres 300 นะครับ กับงบประมาณเกือบ 3,000 เรียกได้ว่าประมาณ 3,000 บวกลบแล้วกันนะครับ คอนเซปต์เหมือนเดิม แต่ว่าเล็กลงเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันฮะ เว็บแรกนะครับที่ผมได้เคสตัวนี้เข้ามาที่ออฟฟิศนะครับ ผมคิดว่า เฮ้ย รีวิวไปแล้วนี่ ส่งมาอีกทำไม สักพักก็เลยกลับไปดู YouTube ว่าอ๋อ ตัวนั้นมัน 500 ตัวนี้มัน 300 เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันมาแบบแนวเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ จริงๆ ชื่อเต็มตัวนี้ครับก็คือ Thermaltake Ceres 300 TG ARGB นะครับ สีขาวเขาก็เรียกว่าสี Snow นั่นเองนะครับ โดยที่หลักๆแล้วนะฮะตัวนี้ Dimension ของเขานะครับจะอยู่ที่ 475 นะครับ ด้านความสูงนะ ความลึกอยู่ที่ 413 นะครับ และความกว้างที่ 245 มิลลิเมตรนะครับ Form Factor เป็นเคส Mid Tower นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะ จะรู้สึกว่าตามความรู้สึกเลยนะ ก็คือด้านกว้างเนี่ยมันจะกว้างกว่าเคส Mid Tower ทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าด้านสูงเนี่ยจะไม่ได้สูงกว่าเคส Mid Tower ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกให้เลยนะว่าตัวนี้จะเหมาะกับคนเล่น Air Cooling หรือว่าจะเล่น Water Cooling ก็ได้แค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยไม่ได้เน้นด้านสูงให้คุณใส่หม้อน้ำด้านบนอะไรแต่อย่างใดนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับเหมือนตัว Ceres 500 เลยนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตะแกรงแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งก็เน้น Airflow ประมาณว่าคุณมองเข้าไปเนี่ยคุณก็จะเห็นพัดลมแบบดูเด่นเป็นสง่าอยู่ภายในชัดๆเลยก็ว่าได้ เวลาถอดออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าของมันเนี่ยฝาหน้าถอดได้ง่ายนะครับ ไม่ยากคุณแค่เอามือล้วงไปด้านล่างแล้วก็กระชากออกมา โดยที่ไม่ได้มีสายไฟอะไรรั้งอยู่เลยสักตัวเดียวนะครับ Dust Filter เป็น Dust Filter แบบละเอียดนะครับ อันนี้ก็ อย่างที่เห็นอ่ะมันกรองฝุ่นละเอียดแล้วดูเหมือนมุ้งลวดบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ถอดง่ายใส่ง่าย แต่ก็จะมีข้อเสียที่ว่าจะถอดแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้ถอดตรงที่ว่าคุณถอดเฉยๆคุณต้องงัดไอ้ฝาหน้านี่ออกมา เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าต้องใช้แรงพอสมควรถึงจะเข้าถึงไอ้ dust filter ตัวนี้ได้นะครับวัสดุโดยรวมนะครับ เหล็กนะครับเนี่ยก็เหล็กนะครับ ทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับ ยกเว้นว่าไอ้โครงตรงเนี้ยที่เป็นพลาสติกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโดยรอบนะครับเนี่ยมันเน้นว่าเป็นเหล็กเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆเอาวัสดุดีแล้วกันนะฮะอื่นๆนะฮะก็จะเห็นว่าภายในนะครับก็จะเป็นพัดลมขนาด 140มิลลิเมตร2ตัวนะครับ อันนี้ใส่มาให้แล้ว 2 ตัวนะครับ แต่ถามว่าจะใส่ 3 ได้ไหมใส่ 3 ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็น 3 ในขนาด 120มิลลิเมตรนั่นเองก็น่าเสียดายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น 140 3 ตัวเลย มันจะดูเต็มกว่านี้ แต่ว่าเนี่ยพอมันเป็น 142 ตัวมันก็เลยดูพื้นที่เหลือโบๆอยู่นิดนึงด้านล่างนะครับ นี่ไม่รู้ซีเรียสหรือเปล่า แต่ถ้าซีเรียสก็ต้องคงจะเป็นตัวไอตัว Ceres 500 จะดูเต็มกว่านี้นะครับ พัดลมที่ให้มานะครับเป็นพัดลม ARGB นะครับ โดยที่เขาก็ต่ออะไรต่างๆ มาให้ครบแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะให้แบบ 140 มา 2 ตัวครับ ด้านข้างก็ยังคงมาในดีไซน์แบบสไตล์เดียวกันเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ chamber บน chamber ล่างจะมีรูตรงนี้ แล้วก็สามารถเปิดปลด chamber ล่างออกมาได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ฮะกระจกก็เป็น tempered glass ทั้งบานโดยที่มีโครงสร้างเป็นเหล็กอยู่ แนะนำว่าเวลาปลดเนี่ยระวังนิดนึงนะครับ สไลด์ออกมาแล้วก็เอามือประคองนะไม่ใช่ถ้าคุณปล่อยมันก็หล่นลงมาเลย เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยก็ทำให้ดูว่า tempered glass เนี่ยค่อนข้างหนา เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก หนากี่มิลไม่รู้นะ ผมเอาเวอร์เนียเข้าไปได้เพราะว่ามันก็มีกรอบเหล็กค้ำอยู่เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ความใส tempered glass เรียกได้ว่าไม่รมดำมาเลยดีกว่านะครับ ก็คือประมาณว่ามายังไงไปอย่างนั้นนะครับ ภายในถ้าพัดลม RGB คุณมันสว่างมากตาแตกก็ตาแตกข้างนอกเช่นกันนะ และที่ผมบอกว่าเคสตัวนี้มันเน้นความเป็น Air Cooling นะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านนี้มันเยอะนะฮะ แล้วก็การ support Air Cooler ของเขาเนี่ยตัว Sink CPU นะครับ มันใส่ได้ถึง 185มิลลิเมตรในด้านความสูงนะครับ เพราะฉะนั้น sink ใหญ่ๆตลาดเนี่ยตัวนี้มันเอาอยู่แน่นอนนะครับ ในขณะที่เคสทั่วไปบางทีมัน 160 ใช่ไหมอย่างดีก็ 170 ตัวนี้ล่อไป 185 นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเห็นด้วยตาก็รู้แล้วนะครับ ว่าพื้นที่ด้านข้างของเขาเนี่ยมันเหลือเฟือจริงๆนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับก็สูงสุดนะครับที่ 370มิลลิเมตรในกรณีที่คุณเป็น Air Cooling นะ แต่ถ้าคุณเป็นชุดน้ำนะฮะวางหน้านะครับก็อาจจะเหลือ 340มิลลิเมตรขึ้นอยู่กับความหนาของตัวหม้อน้ำคุณด้วยนะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับก็แนะนำว่าคงจะเป็น Air Cooling นั่นแหละดีแล้ว เพราะว่าด้วยความที่พื้นที่ระดับนี้การลากสายยางหม้อน้ำไปด้านหน้านะครับมันก็อาจจะดูไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าวเท่าขึ้นด้านบน แต่นี้แล้วแต่คนชอบเป็นแค่ความคิดเห็นผมเฉยๆนะครับทางด้านการ support เมนบอร์ดนะครับตัวนี้แปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเคสจะดูไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่ารองรับถึง eATX 12 นิ้วคูณ 13 นิ้วเลยก็ยาวประมาณบริเวณนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของไอ้ช่องพวกนี้ว่าบางช่องมันก็อาจจะมีการโดนปิดไปได้เหมือนกัน แล้วก็ดูไอ้ช่องตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันเน้นเป็นรูเยอะๆเลยใครที่เป็นโรคกลัวรูก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับแต่ว่ารูแบบนี้คุณสามารถเอาพัดลมขนาดอะไรมาใส่ก็ได้นะครับแล้วก็ DIY หาทางยึดเอาเพื่อเป็นการดูดลม feed เข้าจากด้านล่างนี้แล้วก็เป่าสวนขึ้นให้การ์ดจอหรือว่าให้เข้ากับตัวเคสทั้งหมดได้เหมือนกันนะเป็นคอนเซปต์ที่โอเคเลยนะสำหรับเคสที่เน้น Airflow แบบนี้นะครับส่วนในตรงบริเวณนี้ด้านล่างนะครับก็สามารถสไลด์ออกมาได้นะครับด้วยการปลดน็อต thumb screw และภายในคุณก็จะเห็นตัว power supply ของคุณนะครับตรงนี้มีข้อติยังไงนะครับก็ไม่มีข้อติอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้บางคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คิดฝุ่นอะไรต่างๆมันจะเข้าหรือเปล่าแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่านี่เลยนะฮะมันมี dust filter อยู่นะครับแล้วประโยชน์ล่ะคืออะไรประโยชน์ของมันนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะถ้าคุณจะติดพัดลมตรงนี้หรือว่าอยากจะให้เคสมี airflow ที่ดีเนี่ยครับ มันก็จะ feed ลมเข้าจากด้านข้างตรงบริเวณนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนด้านหลังตัวเคสนะครับก็อย่างที่บอกครับเน้นรูเน้น Airflow จริงๆนะครับคุณดูจำนวนรูที่เขาให้มาสิฮะตรงนี้อย่างแรกเลยนะครับพัดลมโอเค120ก็ได้140ก็ได้ให้140มาแล้วนะครับ CT 140เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีรูอีกนะครับก็อาจจะทำให้ท่านมดทั้งหลายเขาเดินเข้าไปสวัสดีหรือว่าถ้าจิ้งจกตัวจิ๋วเขาอาจจะซนก็อาจจะมีการนึกเข้าไปก็เป็นไปได้เหมือนกันรวมไปถึงไอ้ช่องนี้นะครับที่มันเป็น ช่อง PCI ทั้งหลาย ก็เป็นแบบถอดได้และก็เป็นรูเช่นกัน เพราะฉะนั้นโคตร Airflow นะครับสำหรับไอตัวเคสรุ่นนี้ แต่ถ้าใครกลัวมากๆนะครับ คุณก็ไปหาไอตะแกรงมา DIY ใส่เข้าไปให้รูมันเล็กลงก็ได้นะครับ แต่ว่าคือพื้นฐานมันให้มาแบบนี้ก็จัดว่าดีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งฮะ ตรงนี้มันจะดูเหมือนเป็นแบบdual chamber เหมือนอีกฝั่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถอดแยกบนล่างเหมือนอันนั้นนะครับ คุณก็ถอดน็อต3ตัวนะ ปกติมันมี2นะอันนี้มี 3 นะครับ ถอดออกมาก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน แล้วก็ dust filter มันก็จะติดอยู่กับฝาใหญ่อันเดียวกันเหมือนกันนะครับ คุณภาพเป็นยังไงฮะ ตามราคาครับ เคสประมาณเกือบ3,000 บาท ก็จะได้เหล็กที่มันหนาแล้วมันก็หนักหน่อย คือพูดง่ายๆแค่คุณมาถืออันนี้คุณก็รู้แล้วนะครับว่ามันหนักกว่าไอ้ฝาเคสของพวกราคาพันนิดๆอยู่แบบเท่าตัวเลย ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ส่วนภายในนะครับอันนี้ทาง Thermaltake เขาติดตั้ง power supply มาแล้วนะครับ จัดสายไฟมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะมีพื้นที่การจัดสายไฟเหลือดูไม่เยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เยอะเพราะว่าเขาใส่ power supply แล้วก็ดันต่อสายไฟมาให้เกือบเต็มนะก็เลยดูแบบแน่นๆหน่อยอย่างนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยมันมี clearance อยู่เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดสายไฟต่างๆเนี่ยไม่ยากนะครับ Velcro strap ก็ใส่ให้มาเป็นแบบรางตรงรูตรงนี้เลยนะครับ ติดตั้งไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ SSD hard disk ทั้งหลายนะฮะตรงนี้ได้หมดนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ 3.5 ได้นะครับในช่อง A แล้วก็ช่อง B ได้ 2.5 ครับ ลองดูฮะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีตัว drive bay ให้มานะ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆเขาถอดไปหรือเปล่านะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเห็นว่ามันก็เป็นโครงเหล็กสีขาวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหล็กส่วนนี้เป็นพลาสติก แต่ว่าคุณภาพมันก็คล้ายๆกับเหล็กนะครับ อันนี้จะเห็นว่า dust filter เนี่ยก็ยังคงเน้นรูนะครับ แต่ว่ามันเป็นรูแบบรูแล้วเข้าไปเจอ dust filter นะอย่างที่เห็นตรงนี้กึ๊บออกมาเนี่ย อันนี้คือ dust filter ในตัวนะครับ ก็คือชิ้นเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นเวลาถอดทำความสะอาดก็เอาไปทั้งชิ้นแบบนี้ เป็นแบบแม่เหล็กนะฮะ แต่ว่ามีการสไลด์เข้าร่อง มันแบบแข็งทั้งอัน มันไม่ได้flimsy เหมือนในพวกแบบเคสราคาประหยัดนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ภายในนี้การติดตั้งพัดลมนะครับ ก็ 120 ได้ 3 140 ได้ 2 นะครับ ถ้าจะใส่จริงผมว่า 123 มันอาจจะดูเต็มกว่า เพราะว่า 142 เนี่ยมันก็จะมีรูโบๆเหลืออยู่นิดนึงเหมือนกัน ส่วน I/O นะครับคร่าวๆก็เหมือนเคส basic ทั่วไปนะครับ ปุ่ม power นะฮะ USB Type C ตามยุคสมัยของเคสรุ่นใหม่นะครับ USB A 3.0 2 ช่อง แล้วก็หูฟังไมโครโฟนแยกช่องกันและสุดท้ายนะครับ R อันนี้ก็เป็นตัว Control RGB ของพัดลมเขาฮะ ส่วนด้านล่างจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าคุณไม่ได้จัดสายไฟอะไรเยอะแยะมากนะครับคือมันมีช่องสำหรับใส่พัดลมได้อีกนะจะ 120 หรือว่า 140 ก็ได้นะครับแล้วก็มี dust filter แบบละเอียดนะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ dust filter ตัวนี้มันกรองทั้งของพัดลมตรงนี้ แล้วก็ของบริเวณ power supply ด้วยนะครับผมคิดว่า dust filter ตรงนี้มันจะละเอียดกว่าจุดอื่นๆอยู่พอสมควรนะเพราะว่าปกติแล้วสำหรับคนที่วางเคสที่พื้นเนี่ยฝุ่นเนี่ยมันจะเข้าตรงนี้มากที่สุดเลยนะครับเขาก็เลยออกแบบมาให้มันละเอียดกว่าจุดอื่นนะครับและการถอดเนี่ยก็ไม่ได้ยากยากแหละแต่ก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องเอามือล้วงเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วก็งัดแล้วก็ดึงมันออกมานะครับเป็นการสไลด์ออกด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ง่ายกว่าออกด้านหลังแน่นอน ก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สำหรับ Thermaltake Ceres 300 TG ARGB ตัวนี้นะครับ ราคาที่ผมเช็คมาก็ประมาณเกือบ 3,000 บาทนะครับ โดยรวมแล้วคุณภาพงานประกอบอะไรต่างๆ มันก็ตามนั้นจริงนะครับ เพราะว่ามาลองเคาะลองจับดูแล้ว มันก็จะหนากว่าพวกเคสราคาพันกลางๆอยู่ประมาณเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าที่ผมผิดหวังนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความกักของเขาที่รู้สึกว่ากักมานิดหน่อยนะครับ พัดลมเนี่ย CT 140หมดเลยทั้งเคสนะครับ แต่ไอ CT 140 ARGB เนี่ยมันจะอยู่แค่ข้างหน้า 2 ตัวนี้นะครับ ตัวด้านหลังนี้ไม่ได้มีไฟแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็พัดลมเนี่ยโอเคใส่ 140 ได้จริงนะครับ แต่ถ้าใส่ 140 แล้วมันจะกลายเป็นขาดขาดเกินๆอย่างที่คุณเห็นตรงเนี้ยมันมีรูด้านล่างที่แบบมีช่องที่แบบมันยังดูไม่รู้สึกว่าเติมเต็มอ่ะคุณนึกออกใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้ามันเป็น 123 ตัวเนี่ยมันจะดูเติมเต็มกว่านี้ แต่ว่ามันก็จะไปโบด้านข้างแทน ถ้าใส่ 140 ถ้ามันดูเต็มมันก็โบบนล่างแทนนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Ceres 500 เหมือนจะเป็นอะไรที่ลงตัวกว่าอันนี้นะครับ แต่ก็นะเรื่องราคาก็จะประหยัดลงมานะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ใช้ water cooling เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเคสตัวนี้สักทีเดียวนะ เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันได้แค่ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันไม่ได้มี clearance เยอะพอที่จะใส่หม้อน้ำหนาขนาดมาตรฐานเข้าไปได้นะครับ หรือว่าจะไปพิเรนติดด้านอื่นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็น Air Cooling เนี่ยตัวนี้มัน Air Flow เยอะจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีช่องสำหรับการดูดอากาศการระบายอากาศ แทบจะเป็นรูพรุนทั้งเคสแล้วก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ตามมาด้วยข้อเสียนะ เพราะว่าทุกจุดที่เป็นรูพรุนเนี่ยมันจะมีหลายจุดที่เป็นจุดอ่อนเลยนะครับ ตรงนี้ที่เอามือเข้าไปได้เนี่ยที่ผมล้วงเข้าไปเนี่ยมันคือช่องเดียวที่คุณสามารถเข้าถึงเมนบอร์ดได้เลยนะครับ เข้ามาถึงช่องนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะ คุณหนูนะครับ คุณสามนะครับ คุณจกหรือว่าคุณตะขาบอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแบบไซส์ใหญ่ประมาณนี้ฮะ มันสามารถเดินเข้าเคสไปถึงเมนบอร์ดคุณไปถึงอุปกรณ์อะไรก็ได้ในเคสคุณเลย โดยที่ไม่มีอะไรกั้นทั้งสิ้นนะครับ นี่แหละฮะคือข้อเสียของเคสตัวที่แบบว่า Air Flow ดีๆ ก็หมายความว่าจิ้งจกก็อาจจะ flow เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ต้องเป็นข้อควรระวัง เพราะฉะนั้นแล้วใครเอาไปก็แนะนำว่าอาจจะต้องหาหลายๆอย่างมาปิดไอ้ตรงตามจุดอ่อนที่ผมว่าไปตรงนี้ แต่ถ้าว่างแค่ในเรื่องงานประกอบตัวนี้ฮะมันก็เป็นงานประกอบของเคสที่ดีนะฮะเหมาะสมกับราคาของเขา แต่ถามเรื่อง Option Accessory ตัวนี้ผมรู้สึกว่าควรจะดีกว่านี้อีกครับ